Mild Luxury เปิดตัวทิชชู่โลชั่น 6 ชั้นครั้งแรกในประเทศไทย พร้อมพรีเซนเตอร์โบว์ เมลดา ถ่ายทอดคอนเซปต์ Love at First Touch รักตั้งแต่สัมผัสแรก Mild Luxury ผลิตภัณฑ์ทิชชู่โลชั่นพรีเมียมจากเครือริเวอร์กรุ๊ปเดินหน้าสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับผลิตภัณฑ์ทิชชู่ในประเทศไทย ด้วยการเปิดตัว Mild Luxury ทิชชู่โลชั่น 6 ชั้น นวัตกรรมทิชชู่ถนอมผิวรุ่นแรกในประเทศ ที่ถูกพัฒนาขึ้นบนแนวคิด การยกระดับทิชชู่ให้เป็นมากกว่าของใช้พื้นฐานในชีวิตประจำวัน แต่เป็นผลิตภัณฑ์ดูแลผิวที่มอบความอ่อนโยนและความรู้สึกผ่อนคลายในทุกการสัมผัส โดยจัดงานเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ณ โรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์รัชโยธิน พร้อมเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนแรกของแบรนด์ โบว์ เมลดา สุศรี นักแสดงชื่อดังที่มีภาพลักษณ์สดใสอ่อนโยนค่ะ
เป็นหนูว่าเป็นอะไรที่ภูมิใจเพราะว่าหนึ่งคือเป็น Mild Luxury Tissue Lotion 6 ชั้น คือของเขาดีแล้วก็เราก็ได้ใช้จริงด้วยก็รู้สึกว่าเออมันตอบโจทย์ในสิ่งที่เรารู้สึกว่า ยังไม่มีแบรนด์ไหนที่ทำได้ แล้วก็รู้สึกว่ามันดีจริงๆพรีเมียมจริงๆ
อืมมันแตกต่างจากทิชชู่ที่เราเคยใช้ยังไงบ้าง
หนาค่ะหนามากคือปกติเวลาเราใช้ทิชชู่เวลาแบบล้างหน้าเสร็จแล้วซับหน้าใช่ไหมทิชชู่ก็จะทะลุแต่อันเนี้ยไม่ทะลุอันเนี้ยคือมีความแบบ ความยืดหยุ่นและความนุ่มความแบบสัมผัสที่มันรู้สึกว่าเออเวลาเขาจะผลิตอะไรเขาใส่ใจจริงๆเนาะอะไรเงี้ย
อืม
มันเข้ากับ Love at First Touch เนอะ
อยู่แล้ว Love at first touch
มันสอดคล้องกับความเป็นตัวตนเรายังไงบ้าง
เดี๋ยว รักแรกเลยค่ะที่เคยตามหาเจอแบบนี้ใครก็ลันลานะคะ เพลงเลย <laughs> บนเพลง
เลิศได้อยู่
เสียงแหบมากเลยอะคืออยู่บนเวทีเนาะพูดเยอะทุกอย่างเลยเพราะว่าข้อมูลเขาเยอะมากจริงๆในทิชชู่ตัวนี้ก็จะมีทั้งวิตามินอ
อ่า อ่า
ีแล้วก็อะโลเวราค่ะ
เออคิดว่ามันทิชชู่มันสำคัญกับ คุณเมลดายังไงบ้าง
สำคัญนะเพราะว่าใช้ทิชชู่ทุกวันแล้วก็ ไม่ว่าจะแต่งหน้าเช็ดมือเช็ดหน้าหรือทำอะไรเนี่ยเราก็ต้องทิชชู่ติดตัวอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออทิชชู่โลชั่นตัวเนี้ยมันแบบตอบโจทย์จริงๆมันนุ่มจริงอะทุกคนอยากให้ทุกคนได้ไปลองนะมันรู้สึกว่าแบบเออเวลาเราเช็ดหน้าหน้าเราจะไม่หยาบอะ
อ่า
มันจะมีความแบบสัมผัสที่มันรู้สึกว่าเออ
ไม่มีความอยู่ที่หน้า
ใช่แล้วก็ไม่ติดหน้าไม่เป็นขุยอะไรเงี้ยโบว่ารู้สึกว่าเหมาะกับนักแสดงแหละน่าจะต้องเอาไปป้ายยาในกองละครกันได้เยอะ
ไม่เป็นขุย อ่าให้คุณโบฝากผลิตภัณฑ์
ได้ค่ะฝากสินค้าด้วยนะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไม่ใช่แค่ผลิตภัณฑ์นะคะเขาคือความใส่ใจแล้วก็เป็นการที่เขาแบบไม่หยุดพัฒนาเนาะก็เลยอยากให้ทุกคนได้ลองสัมผัสกันนะคะกับความ Luxury ของ Mild Luxury นะคะทิชชู่โลชั่น 6 ชั้นค่ะ